สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนนะครับ วันนี้มี ความยินดีเป็นอย่างยิ่งบู ต้อนรับ ปรมาจารย์ เพิ่นมาเยี่ยมเยียนร้านคือสิมื้อนี้ขายดีบ่ครับมื้อนี้ เป็นย้อนอีพ่อแหลมกับแม่นุ่ยมันมายาม
สวัสดีค่ะ
เอาโซ่ เอาโซ่มาให้
เอาโชคเอาหยังมาให้ ขายดีดีจน
เอาคนบึ้นๆเข้าไหม
จนบ่มีแนวสิขายนี่ ถ้วยสุดท้ายเลยต้มมาม่าให้เพิ่นเพิ่นอยากหลาย
ขนาดที่ล่างหมออยู่ก็ยัง
อันนี้ ขอขออนุญาตเมียนซะก่อนพายไปหา
คนมาสั่ง
ลาแหลม
พากันมากินก๋วยเตี๋ยวก็เลยว่า
มากินก๋วยเตี๋ยวกันมา
มาขอความช่วยเหลือนำ <laughs> ผู้เพิ่น ผู้เพิ่นอะไรอย่างก็มีความรู้ด้าน YouTube
รูปแบบงูงูปลาปลาดอกพี่น้องแต่ก็ก็แต่ว่ากับพ่อแก้ไขสถานการณ์
ได้อยู่
แก้ไขได้ เบื้องต้น
มันมันได้เฮ็ดดีอยู่ ถ้าบ่ได้ก็แซ่ไปเฮ็ดบ้านนั้น
แมน
เพิ่นมาขอความช่วยเหลือ อันแม่นุ่ยแล้วว่างโฆษณาบ่เป็น เฮาเฮาบ่ต้องแลไปหาพ่อแหลมดอกพ่อแหลมก็สิ
มืดตึ๊บ
บ่เห็นหู
แล้วว่าหยังเกาะ
อีเสียงขึ้นซ้ำหยังก่อน
หยังเกาะ ซ้ำอิหยังให้คุ้ย ซ้ำบอกกับคุ้ย
จำบอกกับกล้วย
โอ้ยบ่บาปมัน
อ๋อ
บ่ฮู้เรื่องหยังว่าติ
เพิ่น
ซ้ำถามกล้วย
เพิ่นมีปัญหาคือ ลงคลิปยอดยอดวิว
คนเบิ่งบักหลาย
คนเบิ่งบักหลายแต่ว่ายอดรายได้มันบัดได้น้อย
มันได้น้อยผิดปกติแหม
เนื่องจากว่าเราว่าง เราบ่ได้วางโฆษณาเราวางบ่เป็นอีกอย่างหนึ่งคือผมเห็น
โฆษณาบ่เป็น
ปัญหาของเราแล้วเราบ่เปิดสร้างรายได้
เออ
ตั้งว่า สามพัน สี่พัน วิวจังเปิดสร้าง รายได้นะเที่ยก็ลืม คือ มันต้องเปิดสร้างเลยเด้ โหลดคลิปเต็มจบปุ๊บเจ้าเจ้าอย่าหนีจากคลิปห้ามไปเฮ็ดอย่างอื่นคันโหลดคลิปแล้วบ่บ่ต้องไปเฮ็ดอย่างอื่น
หาลงโฆษณายัง
บ่บ่บ่ทันได้วางโฆษณาก็ได้แต่ว่าถ้าเปิดสร้างรายได้ เพราะว่า
คลิปเกี่ยวออกโทรทัศน์อีกแล้ว
เพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นหลาย เอฟ ซี อีพอหลาย
อ่า
เขื่อนเขื่อน
เขื่อนเขื่อน
เอฟ ซี หลายแล้วที่นี่
หมอฝนสิตกก็เลยหาโมง
ก็เลย เพิ่นก็ท่าเบิ่งว่าอีพ่อแหลมแม่นุ่ยสิลงคลิปหยัง อันจะฟ้าวเบิ่งเด้อพี่น้องกะว่าสมมุติว่าเรา เราลงคลิปนี่ให้จักสิบ ยี่สิบนาทีก่อนจังเบิ่งคลิปเราเด้อ ผู้ใดมาเห็นคลิปนี้ก็ได้กะว่าให้โฆษณาเขาซะก่อนจังเบิ่งเราผู้ลางคนบ่ทันพอนาทีเลยมาเบิ่งเลยเด้แม่นบ่ว่า
อืม
มาก่อนเม้นแรกอิหยังเขาเจ้าสิว่าจั่งซี้แต่ว่าเราอย่าฟ้าวเบิ่ง ให้ให้โฆษณาเพิ่นประมวลผลซะก่อนสิอยู่ประมาณ ประมาณยี่สิบนาที
อืม
โฆษณาจังสิเข้า
เขาเลย
ตามตามหลักนะตามอย่างสาร
อืม
นี่ครับบัดนี้
จด
สิสิบอกอันนี้โหลดโหลดมาให้เราแล้วที่แรกบ่มี
อืม
ที่แรกบ่มีก็เลยโหลดโหลดหน้านี้มาให้ไปให้เราเพื่อให้เข้าง่ายๆนี่แม่นุ่ยสิจดเองหรือว่า
เขียนโหลดเขียนโหลดนะ
ผมจดให้
ขั้นตอนแรกเฮ็ดจั่งใด
ขั้นตอนแรกขั้นตอนแรกคือเข้า
แผ่นซีดีบ่
ขั้นตอนหนึ่ง
พ่อเขียนหนึ่ง
เขียนหนึ่งเออ
หนึ่ง โครมเอาแผ่นซีดีเอาเนาะน่าเจ้าเข้าใจ
แผ่นซีดี แม่นซีดีเออ
อันนี้แผ่นซีดีนะพี่น้องแผ่นซีดี Google Chrome
ขับผ่านไปไปหาแฟนซีดี้
โอ
Google Chrome นี่คือแผ่นซีดี
อันนี้สุด
อ่า
อะไรจับจังสินี่คือโครม
สอง
ผู้เฒ่าคนอื่นแผ่นซีดีอันนี้คือหนึ่งนะก็คือเขาแตะเข้าไปเห็นบ่ปึ๊บ
สอง
อ่า
บัดนี้พอจะอยู่หนานี่ผมเฮ็ดไว้ให้แล้วห้ามลบออกเด้อ
ฝนอีกแล้วฝน
สองคือเขาแตะตัวสีแดง
อืม
ยูทูบ
สีแดงแดง
นั่น
อ่า
มาอีกแล้ว
สี่เหลี่ยมสีแดง
แค่นั้น
เอากระทายไปพุ่นตัวลูก <laughs>
เดี๋ยวไปทายเขียนไหมเออ
ทายสีแดงกะว่าให้ให้ตาแหลมยายหน่อยฮะเทียสงสัย
อ๋อ
เปิดบังคลิปพร้อม
อืม
โอเค
สีแดง YouTube
มันจะเต็มเต็ม
YouTube
อืม
นี่ตัวนี้เห็นบ่ครับ
วาดรูปไหมพ่อมวาดรูปไหมพ่อมสี่เหลี่ยมแล้ว
แมน
จะเข้าใจเนาะ
มีสามเหลี่ยมตรงกลาง
แมนเข้าใจละ
เออนี่แตะปุ๊บนี่
เออ
ฝนตกไปนะพี่น้องเมียสิเมียได้บ่บ่เมียกับบ่เมียหัวมันแหละ
แล้วท่านแห้ง
พอวาดไม่วาดไม่ยังจำได้
เพราะแต่สองมันแตะเขามันสิอยู่ในนี่สาม
กดคลิปบ่
สามนี่คืออาจสิมันมันอาจจะเป็นตัวน้อยเนาะก็ขยายเอาเฮ็ดเป็นอยุต้องขยาย
อืม
ขยายดีบ่
ตีไปเออ
ตีตีหาตัวนี้ตีหาตัวนี้หาตัวนี้รวบนี่
ไปรูปใด
รวบนี่
เนี่ย
รวบตัวเหลี่ยมนี่
ลูกศร
ลูกศร
เออ
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมสอง
จานตายแล้วสิเอิ้นสามเหลี่ยม <laughs>
อันที่สาม
เออสามเหลี่ยมเอาเอาตามจานไทยล่ะ
ก็บอกว่าอันที่สาม
ที่สามนี่
สาม
สามนี่กดกดตรงสามเหลี่ยม
ซ้อนกัน
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม
สี่เหลี่ยมซ้อน
ใส่สีแดงสามเหลี่ยม
เหลี่ยม
ไต่สีแดง
ใต้
ใส่สีแดง
สีแดง
สี
แดง
แดง
เออเออคักก็คู่สอนนักเรียนคนบัดนี้
อืม สามเหลี่ยมใต้สีแดง
อืม เอาไปใส่ต่อบัดนี้อ่า
พอจะกดปุ๊บ
เข้ามาตัวใด
เดี๋ยวมันไป
แตะตัวนั้นเลย
เออ
แม่นบัด
เออ
บัดนี้เราก็บีบลงให้มันเห็นคลิปที่เฮาสิ
ซูมออก
อืม
คลิปที่เฮาเฮาสิใช้
คลิปคลิป เออ
เฮาต้องแตะบ่ได้แตะตัวภาพได้แตะตัวหนังสือ
ตัวหนังสือ
แตะตัวหนังสือเทียเดียว
ซื้อซื้อหรือยังเฮาน่ะ
แตะชื่อเรื่องเฮา
เออ
สามสี่สี่แตะตัวหนังสือ แตะ ชื่อ
คลิป
คลิป
อ่า
แตะชื่อคลิป
ของท่านแต่ชื่อคลิปของท่าน
เออ
พอแต่แตะชื่อคลิปแล้ว
ไปตัวเอ
มันสิไปมันสิมีตัว เอ ตัวตัวสร้างรายได้เราก็แตะตัวนี้
แต่ตัวเอ
เครื่องหมายดอลลาร์
ห้าได้บัดนี้
ห้าละจะสร้างรายได้ห้า
เออ ห้า
กดตัวเอส
แตะ ตัว
เอส
เอ
S
อืม
S
ที่จริงว่าต้องขีดลงว่ามันขีดผ่านั่น
เออจะมาเบิ่งน้ำพอถ่ายคลิปไป
เอ้า
นาย <laughs> ลูกก็ได้
บอกแม่
ห้าแล้วแตะแตะเอสแล้วบัดนี้
พอแต่แตะเอแล้วมันสิมาเข้าหน้านี่
อ่า
เฮาก็มาแตะตรง จัดการโฆษณาตอนกลาง อืม
อันที่ใดอันที่ใด
อ่า เห็นบ่ อันนี้คือคลิปนี้คือว่างไปแล้ว
เออ บอกแม่หกหก
เดี๋ยวบ่ต้องเอาคลิปนี้เอาคลิปใหม่ อันนี้แตะแตะตรงนี้เนาะ
งาน ตัวเอ
แตะตัวเอสไปแล้วมันบ่ข้ามไปตัวเอสแล้ว
เออ อ่า
มันสิมาเข้าหน้านี้
อ่า
กดอันที่ใดอ่ะ
หก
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 กดตัวหนังสือสีน้ำเงินไปยังไงโหลด
ตัด
มันบ่มีตัวอื่น
จัดการโฆษณา จัดการโฆษณา
ตัวหนังสือสีเงิน
ตอน
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
กลาง ตัวสีน้ำเงิน
อืม
ตัวสีน้ำเงินเขียนมาสิ
ตัวนี้
อืม
สีน้ำเงิน สีน้ำเงินเห็นบ่
อืม
เอาบีบมันลง อันนี้ลางเทือบางเทือเขาก็ว่างให้เขาอัตโนมัติบ่
อืม
นี่เขาเลื่อน
เลื่อนเลื่อนหา
เลื่อนหาเขาสิว่างหมดเลยเขาก็กดบวก นี่ เขาสิมาตัวใดเขา กดบวกเขาแต้มมันนี่กดบวก
เขียนแนวบัดนี้เลื่อนหากดบวกว่าซั่น
เจ็ด เลื่อน คลิป เลื่อนหา กด บวก
รูปบวก
แปด หลังจากที่เขาได้แล้วเขาก็กดตัวสีน้ำเงิน
บันทึก
ดำเนินการต่อ
เออ
เนี่ย แปดกดดำเนินการต่อ
สีน้ำเงิน
การต่อ สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน
วงเล็บปิด
แล้วล่ะบัดนี้
เราวันนี้เก้า ขั้นตอนสุดท้ายได้เก้านี่
ไปใช้บัดนี้
เก้ามันสิมาปีนี่บันทึก
โอ้
พอตะกดดำเนินการต่อมันสิเข้าหน้านี้อัตโนมัติ
โอ้ บ่แม่นว่างหันเฮาเฮากดแค่ว่าดำเนินการตัวบัดนี้เฮาก็ยู่มาพี่อีก
แมน แมนเขาก็เลื่อนหาตัวบันทึกให้มันได้
เออกด เออ
ขึ้นนี่
ให้มันเต็ม
ครับกดบันทึก
อืม เอากดบันทึก
กดบันทึก อันนี้คือแล้ว กดบันทึกนี่คือแล้ว ปกติหาลางเทื่อมันมันก็สิอยู่มุมนี้เฮาเฮาก็สิบ่เห็นเด้แม่นุ่ย
เออเขาหาเอา
เฮาค้นหาเลื่อนหามันเห็นนี่เห็นบ่มันสิอยู่นี่ถ้าถ้า
ใส่มันมันมันคือบ่เป็นสี
<laughs> ถ้าเฮาบันทึกแล้วมันสิบ่เป็นสี
โอ้เอออันอันอันขีดนี่เขาเอาจะขีด
ขีดแล้วแต่เฮาคันตามหลักการวางโฆษณานี่ก็คือประมาณห้าซะ
อืม
อืม
เพิ่นจั่งสิบ่รำคาญเฮาเนาะพ่อ
แม่น
อืม
คือพ่อเบิ่งคลิปเบิ่งหนังโป๊อยู่ดีๆเป็นใดมีโฆษณา <laughs>
อ่าอ่าอันก็ได้แล้วล่ะ
บางหันก็แม่นแม่ปีได้มา
อืมแม่ปีมีช่องเหรอบ่
มีช่องแล้วแม่ปีมีช่อง
เอาเอาคือเก่งเถอะกดออกได้ไปนี่
กดได้แล้วครับ
ขอบคุณจานเชิญครับ
ลองลองลองเฮ็ดเอาเองเบิ่งดูบัดนี้เอา
อืม
แล้วมาวังใด
ไปคลิปใหม่ก็ได้บ่เขาลงคลิปใหม่ก็ได้บ่
ลองเฮ็ดดูฮะ คลิปใหม่ก็ได้ครับแต่ว่าข้อสำคัญคือเราเราต้องเปิดรายได้เลย
บ่แม่น
หลังหลังจาก
คือคือฉันลงคลิปแล้วนี่ฉันฉันลงไปเลยได้บ่
ลงได้
เปิดสร้างรายได้และก็เฮ็ดแบบใหม่ที่จานเชิญสอนเนี่ย
แม่นครับ
เพราะว่าฉันมีอันคลิปอยู่คลิปหนึ่งฉันบ่ทันลงโฆษณา
เอาลง
บ่ทันได้ลงคลิปบ่ทันได้ลงคลิป
ลองเบิ่งก็ได้
มันสิช้าเด้ฉันสิไปเฮ็ดอยู่บ้านนะ
เอาโหลด Wi-Fi เขาบ่พอห้านาทีแล้วอยู่นี่
เต้เอา เดี๋ยวเดี๋ยวขอเบิ่งรูปข่อยก่อนอันมีอีกคลิปหนึ่งที่ฉันบ่ทันได้ลง
นั่นอิหยัง
คันมีปัญหาก็มาโลดเพราะว่ามันอยู่ใกล้กัน
อืม
คันสงสัย
นี่นี่เจ้าหน่อย
ไปไสมาไสเป็นไดก็คนย้านครับว่าให้ถามดูว่างว่างหนึ่ง
เอาแม่หนุ่ยก็พอแหลมบ่มีคนย้านเด้เพราะว่าเขาฮู้จักว่าบ่ได้ไปไสเออ
เพราะว่า เราบ่ไปไส
บ่ได้พบปะผู้คนแหม
แต่ว่าเขาเจ้าได้ยินคนซาครับบ่ในบ้านแพงคนย้านครับบ่
ย้านคำว่าย้านย้านอยู่แต่ว่าตอนนี้คือ
ตอนนี้มันนั่นแล้วหลังจากสองสามมื้อแรกน่ะ
เออ นั่นน่ะ แม่นแม่น
สองสามมื้อแรกติงคิงก็บ่ได้
อืม
หนักอยู่เด้สองสามมื้อแรก
บ่บ่บ่มีบ่มี
บ่มีแล้วบ่มีคนติดปลอดภัยแล้วเดี๋ยวเวลากักตัวอีกสองมื้อ
อ่า
แม่นบ่มื้อนี้สิบเก้าบ่
โอเค
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดฮอดยี่สิบเอ็ดสิบสี่มื้อก็คือสิไปไสมาไสได้แล้ว
จ้ะ อืมเขาก็รอรอรอพี่น้อง เพื่อความปลอดภัยเนาะ
แม่น
อืมรับผิดชอบต่อสังคมผิดรับผิดชอบตัวเจ้าของเขาเอง
มันเขาบ่ติดแต่ว่าเขาก็ย่านคนย่านเขาก็กักตัวเจ้าของ
แม่นแม่น
ครับครับครับ
จุดเสี่ยง
อืมเจ้าเขาไวไฟไปชั้นลงแล้วเด้ ยังมากระดาษสิเบิ่งสิลองลงเสียเดี๋ยวนี้ สิลองลงให้อาจารย์เบิ่งว่ามันสิถูกต้องบ่ <laughs> ลองเฮ็ดก่อน อันสองอันแรกอาจสิคุกคักไปหน่อยแต่ว่า อืมคือจังเขาสอนอันที่แรกล่ะ
เคยหยุดลำโดนปานนี้จักเที่ยบ่ตั้งแต่ เกิดเป็นหมอลำมา
บ่บ่
นอกจากปิดวงมาที
จากเบิ่งไผก็บ่ได้เบิ่งเนาะ
เนาะ
มีแต่ไปก็ไป
นี่ดิ
ได้แล้วบ่
มันบ่โดนได้คราวเดียวซั่นเด้ยี่สิบสาม
บัดนี้
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า
อันคือเขาก็ลงคลิปธรรมดาก่อนแม่นบ่
ลงคลิปไปปกติแล้วก็เข้าอั่นเข้าหม้องเก่า
เขาโตเพนซีดี
ตัวอั่นแม่นุ้ยที่ใช้ประจำเบิ่งดูเอา
อ๋อ นี่แหละ
หลังจากลงคลิปแล้วเฮ็ดเฮ็ดแบบใดเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวมันบ่ทันแล้วเนี่ย
คันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็สิ เราก็ไปเฮ็ดคือเก่าล่ะ
ปาดวนหลายคนเหรอเด้บ่มีผู้ใดเฮ็ดให้ได้แหม บ่แม่นว่าอั่นบ่กระตือรือร้นเด้ วนเข้ามาเป็นเดือนแล้วถามไผก็มีแต่ว่าเฮ็ดบ่ได้บ่ได้
ที่จริงหัวหน้าก็เฮ็ดให้ได้อยู่ดอกเราบ่อยากไปรบกวนเพิ่น
บ่อยากไปรบกวนเพิ่น
เขารอแค่แลเนาะ
อืมคือมันก็บ่ได้เรื่องใหญ่เรื่องโตสำหรับเพิ่นเนาะ
ครับ
แต่ว่าเรื่องใหญ่เรื่องโต <laughs> ปาดเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องคนเบิ่งแต่ละคลิป หมื่นกว่าห้าพันหกพัน มื้อละสองสามคลิป
มาเบิ่ง พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งรายได้ของเราได้ได้น้อยหน่อย
เดือนนี้ฮอดแต่ได้ร้อยกว่า คนเบิ่งบักหลายแหม
ตามตามตามหลักนี่คลิป แม่นุ้ยกับพ่อแหลมนี่ยอดวิวหลายปานนี้ ยอดเหรียญสิเป็นพันพุ่นนี่
อันนี้ก็ก็เลยว่ามันหยังบ่ขึ้นก็เลยสงสัยนะเด้ก็สิดิ้นอยู่นี่
สาเหตุก็เลยรู้เลยว่า ลงคลิปแล้วบ่วางโฆษณาเลย
อืม
บ่แม่นอันนี้ที่ที่ฉันบ่ว่างคือฉันว่าฉันถามมาถามเจ้าเด้นี่ปกติฉันลงเสร็จฉันจะเปิดรายได้เลย
บ่ เปิดเปิด
มันก็มีแค่สองโฆษณา
เปิด แล้วบัดนี้เปิดแล้วบัดทีนี้มันมันมันสิบ่อั่น มันสิบ่เปิดให้เราเลยเดะ
อืม
ประมาณยี่สิบนาทีหรือว่าครึ่งชั่วโมงคลิปใดคนเขาเบิ่งดีดีหั้งใช้เวลาโดน
เออ
จบไป
เริ่มดำเนินการแล้วว่าซั่น
เราหาไฟหน่อย
ว่าเอาไปเอามาสิตกอีหลีบ่เนี่ยเมียบ้านใดบ่ล่ะ หือเม็ดบักใหญ่หนึงบัดนี้
ตกก็บ่โดน ฝนตกมาแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ประมวลผล ออกรวด ออกแล้วก็บ่เป็นหยัง โหลดแล้วก็ ปล่อยถิ่มไปเลย เข้ามาเข้าอันนี้ มาเช็คว่าในตัวนี้ดีกว่า ก่อน นี่หยัง ของหมอนกให้หมอนก เฮ็ดให้หมอนกอันนึง เพราะว่าน้ำน้ำมัน น้ำมันเย็นมันเปิดตัว
สอน
ไปขายก๋วยเตี๋ยวกามาเพิ่นเฮ็ดเป็นหรอพี่น้องบ้าน <laughs> เอา ไปขายก๋วยเตี๋ยวกามา
เอาหาก็พอเนาะ เออวันนี้ก็ กดดำเนินการต่อสีน้ำเงิน นี่บ่
ครับผม นั่น
เอาเลื่อนมาบ่วันนี้
เดินหาบันทึก
นี่บ่
งาน
จบบ่
จบแล้วเว้ยสบายตัวนี้ไหม ฝนก็ตกว่าฝน
ออกบ่บัดนี้ ออกบ่
ฝนออกฝนออกเลยครับ ว่า นั่นละพอแล้ว
ร่องร่องหูจักแล้วบัดนี้ อ้าวขอบคุณจานเฉินขอบคุณขอบคุณ
โอเคครับผม
ที่ให้ความรู้แม่นุ่ย ว่างงเป็นไก่ตาแตกอยู่
เดี๋ยวถ้า อันนี้ผ่านไปเดี๋ยวสิ ยัง เฮ็ดหน้าปกคลิป
อืมถึงมาเรียนรู้อยู่
เรื่องนั่นจังมาตัดต่อก็จังมาถามเบิ่ง
เฮ็ดงามๆคือหมู่เพิ่นเนาะ เพิ่นมีตัวหนังสือมีอันนั้นเออ
แม่นเขียนตัวหนังสือใส่ ผมสิพาเฮ็ดแบบง่ายๆเอาง่ายๆเลย
เออ
แบบยากก็มีแบบง่ายก็มีเอาแบบง่ายๆ
บ่บ่บ่เอาแล้วเอาง่ายๆอ่า
ครับมันจังน่าสนใจ
พอมันมีสีสันมีน่าสนใจอะนะ
นะครับ เอาขอบคุณแม่นุ่ยพ่อแหลมที่มาอุดหนุนก๋วยเตี๋ยวนะครับ
อ่า อ่าพี่น้องผู้ใดผ่านไปผ่านมาเด้อกาแฟ บ้านเหมียวลักขณากับจานเฉิน
น้ำปั้นก็มีมี
น้ำปั่นก็มี
น้ำปั้นปังเย็น
ตำบักหุ่ง
ผมมีทุกแนวครับ
เอ่อตามสั่ง เพิ่นมีเดอะเอียงคนอื่นก็
ยังก่อน
เพิ่นส่งถึงบ้านน่ะ
Delivery
เออ ที่ว่าก็ว่าว่าเป็นเนาะมันออกแถววัง สามารถสั่งได้ที่เบอร์
ศูนย์เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดเก้าสามเก้าศูนย์ครับ
อ่า อ่าผู้ใดผ่านไปผ่านมาเส้นบ้านแพงน้องโกน้องแสงน้องแสง
ครับ เมียนครับอยู่บ้านน้องเสือ
อ่าแวะได้พี่น้อง
ครับผม
มาจากบ้านแพงอยู่ขวามือติดถนนเลยพี่น้อง
ใกล้ๆเนาะ
แซ่บไกลๆนึงออกจากบ้านแพงบ่ไกลค่ะขอบมันนี่ก็ขอบจากโอ้ยคือเว้าบ่ถือ
ของเขียว
เอาพี่น้องกดติดตามเด้อกดติดตามเด้อจัน
เขาว่า อ่า อ่า
จันเฉิน
ช่อง เออ
เหมียวลัคนา
ช่องเหมียวลัคนาช่องแจ้ง
เหมียวลัคนาพี่น้อง
ช่องเหมียวลัคนา
อ่าแม่นุ่ยก็ขอบคุณจารย์เฉินแขก
ครับ ครับ
อ่าขอบคุณ
ความรู้แม่นุ่ย
ผมขอบคุณครับ
ขอบคุณอะไร
ขอบคุณค่ะ
ฝนที่ตกแล้วบัดนี้
สิตกยังไงมันตก
ถึงเมื่อได้บัดนี้
เมื่อจังไดฝนตก
เดี๋ยวฝนเย็นฝนเท่ากันจังเมื่อ
เอ้า มันที่หนักมากเลยหาโมงเลยแห้งอยู่นี่ ใกล้เลยได้นี่
แล้วอย่างมันแห้งไปหนา
แห้งไปนานเลย